บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สาม ปี หกแปด เป็นครั้งที่ แปดสิบเอ็ด วันที่ข้าพเจ้านายยุทธพงศ์ พรหมโลจน์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตรคันชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชันสสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคีเรสิขราตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุนาคาเนเขวทุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชาลทรวิสเมยกขันธปนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสัทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรยัมปทันตาธัมมัสสวนการโร อายัมปทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหรติกปิโรสิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหรติกปิโรภสุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ ยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจยถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภรวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกเอมังคาถังอภาสิมาตมโยตบนัสมิงเทวกายสมังคตาอาคตัมหอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปรัตติสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิตัตถภิกขโวสมาทหังสุจิตตะอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิขเหตเวนสียานิรักขันติปันทุราติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวะขีรังเชตวะปริขังอินตขีรังโอหัจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจักขุมทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคหาเสนเตขมิสันติยปายภูมิง ปหายปานุสังเทหังเทวกายาปริปุเรสันติติอัตโขภิกขุภควโตภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหนติตถาคตันทัสนายภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวเอเหสุงติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภวันตนังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุงเสยถาปิมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภวันตนังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปิมหังเอตาระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกินติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสาธุกานัมสสิกโรถาปัสสิสามิติ เอวัมพันเตติเตโขภิกขุภวโตปัจจสุสุมภวะเอตทะโวจาสิโลกัมนุกัสสามิยตภูมานัสสิตาเยสิตาขิรขปรังพิทัตตาสมาหิตาพุตุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาธรรมสาสุทาวิปัสสานมราวิราภโยปัสเตยตวาวเนกเปรวัตเวตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกตาเตวิชานันตภิกขโวเตจตมะกรุงสุตวพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังมนุสานังทัสนะอเปเกสรมัตตะโขสาสะรัสตริสตังเอเกสาสานังอมนุสานังพัทธสุอเปเกนันธมัตตะขุทิสาสภาพุทธอหุตาจะสัพพังพิญญายวกิตวานะจักขุมาตโตอมันติสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกตาเตวิชานันตภิกขโว เยวหังกินติสามิคิระหินุปุปโสสตาสาวยาขาภูมากาปิรวัตวอิทิมันโตชิติมันตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกาโมปิกุณาสมิติวนา ชาสาสาเหมวตายะขานันตวนิโนอิทิมันโตชิติมันตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกาโมปิกุณาสมิติวนาสตาคิราติสสายะขานันตวนิโนอิทิมันโตชิติมันตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกาโมปิกุณาสมิติวนาอิเจเตโสรัสสายะขานันตวนิโนอิทิมันโตชิติมันตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกาโมปิกุณาสมิติวนา เวสามิตาปัจจสตายะขานันตวนิโนอิทิมันโตชิติมันตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกาโมปิกุณาสมิติวนากุมพิโรราชาไคโกเวปุรัสนิเวสนังพโยนังสาราสังยะขานังปริรูปัสติกุมพิโรราชาไคโกโสปะกสมิติวนา ปุริมันจติสังราชาทาราโทปสาสติคันทัพพานาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตสโวอินทมานามาปราอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกาโมปิกุณาสมิติวนา ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตสโวอินทมานามาปราอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกาโมปิกุณาสมิติวนา ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตสโวอินทมานามาปราอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกาโมปิกุณาสมิติวนา อุตรันตติสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตาสโวอินทมานามาปราอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกาโมปิกุณาสมิติวนา ปุริมาทิสังทัตรัตโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจรุโรทิสาสันทัตรมานาทังสุอัตวเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะ อาคูวัญจนิกาสถามายากุเรนถุเวเทนถุวิภูจวิภูโตสาจันทโนกามเสโถจกินนุคันทุนิคันทุจปนาโทปมันโยจเทวสุโตจมาตริจินตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพโรสุวัจสาเอเตจัญญจราชาโนคันทัพภาสายาชุพิโมทมานาภิกโมภกุณาสปิติวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราธาตัญชกาคัมพระสตราอาคูอาปายาคาสายาติปิยมุนัทราธาจาอาคูนาคายาสสิโนเอราวโนมานะโคสุปะคาสมิติวนัง เยนาคราเชสาสารันติทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัจจปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามาอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวยันตานาคาสุปันนาสัมรากังสุพุทธังชิตาวชิระเถนะสมุทังสุรา สิตาวาตโรวาสวัสเสติที่มันโตยสาสิโนการกัญจามาพิสมาสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจปหาราโทนมุจิสาสัตตปุริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนิตวะปริงเสนังราหุพันุปาขมุสมโยธานิพันตเตปิขุนัสปิติวันนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตาคุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนเสเตรายาสเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชินมันตวันนวันโตยสสิโนมนทมานาปิกมุภุนัสมิติวนาเวทุจะเทวาสาริจะสมาจทุเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตานะสุดาสุปริสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวะอาคูมันทรากาวสุนาวาโสเสโท สโกปาขาปุรินทโทสเถเตตากายสเพนะนะตะวันนิโนอิทิมันโตชินมันตวันนวันโตยสสิโนมนทมานาปิกมุภุนัสมิติวนา อัฏฐาคูสาภูเทวาชนะมคิสิขวาเรียวตติตกาจรุชาจะอุมาปุปนิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจัจจุตาจเนชกาสเพอรุจิราอาคูอาคูวัสเนสิโนเสเตระกายสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชิตมันโตวันนวันโต ยสัสสิโนมุทมานาภิกมุภุนัสมิติวนัง สมานามาสมานามานุสามนุสุตมะคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาถาคูเรโยเทวาเหตโรอิตวาสิโนปะระคามาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนเสเตระกายสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชิตมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกมุภุนัสมิติวนัง สุกาคุรุมหารุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคมหาปโมขะอาคูเทววิจักขณาสนามตาหารคชามิสกายสัสสิโนทยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติสเถเตกายสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชิตมันโตวานวันโตยสัสสิโนมุทมานาปิกมุปุนาสปิติวนาเคมิยาตุสิตายามกัตตกาจิสัสสิโนกัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมาติโนอาคูถาคูปรเรมิตาเสเตกายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชิตมันโตวานวันโตยสัสสิโนมุทมานาปิกมุปุนาสปิติวนา สัทเถเตเทวนิกายสเปนะนาตะวันนิโนอามันวเยนาคันชุงเยจันเยสัสสาสหปวุตชาติมัคเขนะโอคตินมนาสมันทเคมุขตรังนาคังจันโนวสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปปุตตะอิทิมโตสาตังกุมารโร ติโสจะโสปะคัสมิติวนาสัสสมโรกานามาปมาพิติตติอุปันโนชุติมันโตพิสมกายโยสัสโสทัสเสสอิสระอาคูปเจวสวัติโนเตสตปัจจโตมัชโตอาคาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกเตสิเทเทเวสภมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสกันหสมันทิยเอตาคันธาปันตธามันราเคนะพัตตมะโตสมันตปริวาเรธรรมาวมุติจโกจินะอิติตัตถมาเสโนกันหาเสนาเปสยิปานินาตราวัจรังกัตตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคทยันโตชีวิตุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโตอสยังวเสตันจะสัพพังวิญญายวกิตวะจะคุมาตโตอมตติสัทธสาวเกสาสนีรเตมาเสนาภิกันตเตวิชานันตภิกขวเตจะตมะกรุสุตวะพุทธศาสนาวิตราเคปะกมุงเนสังโรมัมปิชยงสเปวิสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาบุเตสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณเสียงวิหรติอิสิปตเนมิคตาเยตตะโคภควาภิกขุปัญจวัคคียภิกขุอมันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะสวิจัพโยกายังกาเมสุขามิสุขาริกนโยโคอิโนกโมปุตุสนิกรนโยราสนิโตโยจยังอันติกันพระนโยโคตุโคอนริยนังสนิโตเอเตเตภิกขเวอุโปอันเตนุคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาเตสัมพุทธจักขุกรณียนะกรณีอุสมัยปิญญาสัมพุทธยินิพานสังวัตเต กระมันจะสัพพิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตสัมพุทธจักขุกรณียนะกรณีอุสมัยปิญญาสัมพุทธยินิพานสังวัตติอายเมวะโดขังขิโกมะโคเสติสังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวัจสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิยังโคสัพพิขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะสัมพุทธจักขุกรณียนะกรณีอุสมัยปิญญาสัมพุทธยินิพานสังวัตติอิทังโคปะภิกขเวทุกขังเนสัจจังจติปิทุกขชราปิทุกขมรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขะปิเยสัมปโยโคทุกขปิวิปโยโคทุกขยามปิชาราปิตาปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขอิทังโคปะภิกขเวทุกขสมุทัยโยสัจจังยายังตัณหาปโนภวิการนันทิราคสกตาตตตตาพินันทินิเสตังกาปวตานะภวตานะวิวตานะอิทังโคปะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตนะยสวิราคะโรโตจักโคปรินิสโกมุติยนะระโยอิทังโคปะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเรสัจจังอายเมวโรขังคิโกมะโคเสติตังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขาสัจจันเตมิภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังเนสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโก อุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังเนสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิทังทุกขสมุทัยโยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยสัจจังปะหตพันติเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังพินันเตเบภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันเตเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโก อุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพนะนุสเตธรรมจักขุนปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิโรโกอุตปาทิยาวกิวันจะเมภิกขเวเมสุจตุสุริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตานวัสสะกรังยถาพุตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังโหสิเนตามหภิกขเวเสวเกโรเกสมานเกสภามเกสัสสมณพามนิยาปัจฉายสเถวนุสายุตรังสัมมาสัมโพธิสัมพุทโธปัจจญาสิยโตจะโคเมภิกขเวเมสุจตุสุติสัจเจสุเอวันติปริวัตตานวัสสะกรังยถาพุตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังโหสิยทางภิกขเวเสวเกโรเกสมานเกสภามเก ศาสมณพามนิยาปัจฉายสเถวนุสายุตรังสัมมาสัมพุทเทสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจปเมทัสโนอุปาติกุปเมมุติยมติมาชตินาติทนิปุรภวติสัมโมจภควาตมนาปัจจวัคคียภิกขุภวโตปเสตังพิตันทุยมัสมิงจบเริงเบยากนามัสมิงพัญญามเนสมโตโกนัญญาสวีราชวิตมรังธรรมจักขุนปาติยังกินจิสมุยธรรมังสัพพันตนิรุธรรมติภวติเตจภคตาธรรมจักกิภุมา เทวสัตมุสสาสุงเอตัมภควตาภาราสิงสิวเนมคตายเยนุตรังธรรมจักกังอปวัติยังอปสมเนนวาพมเนนวาเทเวนวามาเรนวา พามุนาวากินะจิวโรกสมินติ ภูมานังเทวนังสัตตังตวาจตุมหราชิกาเทวสัตมุสาสุงยาตุมหราชิกานังเทวนังสัตตังตวาตาวติสาเทวสัตมุสาสุงตาวติสานังเทวนังสัตตังตวายามาเทวสัตมุสาสุงยามานังเทวนังสัตตังตวา ตุสิตาเทวสัตมุสาสุงตุสิตานังเทวนังสัตตังตวานิมมารติเทวสัตมุสาสุงนิมมารตินังเทวนังสัตตังตวาปรเนมิสวสวัตติเทวสัตมุสาสุงเวปรเนมิสวสวัตตินังเทวนังสัตตังตวาพามกายกาเทวสัตมุสาสุงเอตัมภควตาภารัสสิสิปตเนมคตายโนตรังธรรมจักกัมปวัติตาปฏิวัติยังสมเนนวาพมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพามุนาวากินะจิวโรกสมินติ อิติหเตนะคเตนะเตนะมุตเตนะยาวภามโรกาสัตวภุขัดขันเจยาทัสสสีโรกาตุสังกัปปิสัมปกัมปิสัมเวทิยปมโลจโลโลภาโสโรเกปตุโรหติกติกเมวเทวนังเทวานุภาวังตะโควะทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตปุคนทัญโยอัญญาสิวัตปุคนทัญโยติตังยาสุโตคนทัญญาสัญญโกตัญโยตวิวนามังโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจัสสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนุตโรปุริสธรรมสาธิสัสถาเทวสานังพุทโธภควาเตบทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติโกกาลิโกเอปัสสิโกปัตติโกปัจจตังเวทิตาภวิญญูหิติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยติทันจตาเรปุริสายุคานิอัตถปุริสปุกราเอสังโฆโตสาวสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริการเนยโยนุตรังปุญญเขตังโลกัสสติ บทที่สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังอุสรังอุตมังวรังอิตังเทวนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังอุสรังอุตมังวรังปริลาหุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังอุสรังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธเชตวามารังสวานังสุสัจจาสพังนาสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกราชโยพุทธทวิสินายกาสเปปฏิติตามหังมัตเกเตมุเรสราสิเสปฏิโตมหังพุทโธธัมโมทโรเจเรสังโฆปฏิโตมหังอุเรสาปกุณากโร หัตเยเมรุโทสาริปุตโตจตคิเนกนโยปฏิภาคสมิงโมคราโนจวะมะเกตคิเนสวะเนมหังอาสุงอนันตราอุโรกัสโปจมานะโมภาสุงมโสตะเกเกเตโตปฏิภาคสมิงสุริโยปพังกโร นิสินโนสิสัมปันโนโสปิโตมนิปุงขโวกุมารกัสโปเทโรเมหิสิจิตตวัตโกโสเมหังวัฒนิจังติทัสสิกุณาโกรปุณโนคุริมาโรจอุปารินาสิเวสรามเจเมชาตานาเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาสินสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสัชรันตาสิทเตเชนังคามัยขสันติตา รัตนังปุระโตอสิตคิเนเมตสุตกันนะชังขบัจโตอสิวาเมคุริมาระกังคันตโมรปริตันจะอาตานาติสุกังอากาเสทนังสีสิสาปการสันติตาชินานานาสังยุตาสตปะกรังกตาวาตปิตาชันชาตาไปรันชตุปตวาอเสสาวินายังยันตุอนันตสีนเตสาสุโตเมสกิเจนะสัตตสัมพุทธปัจจเรชินปัญจรามาชามิวิหันตามิตเรสตามเรนตุมันสัพเพเตมหาปุริสสภา อิเจมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะสิตุปตโวธรรมานุภาเวนะสิตาสังโฆสังฆานุภาเวนะสิตันตรายโยสัทธรรมานุภาปาริโตจรามิเชปัญจเรเต บทที่สี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสัสสมาพินิมิตสาวทันตังกิเมครังอุทิตโครเสนมารังทานานิยมวินาเชวะมุนิโตตันเตสัพพเตชมังคลานิมาตาติเรกมพิยุเชสัพพลันติโครมาตานวะกมังคัมปะตยาคาคันติทันวิธินาเชวะมุนิโตตันเตสัพพเตชมังคลานิ นาราคีริงขชวนังเทมาตาพุตันทวกิจักมัสนีวสุธานันตังเมตังมุเสกวิธินาชิตวมุนิโตตันเตสัพพเตชมังคลานิอุคิตขัดขมัญชาสุธานันตันทาวันติโยชิตวัฏคุเรมานวันตังอิติวิสังกตมโนชิตวมุนิโตตันเตสัพพเตชมังคลานิ กาตวานะกัตถมุทารังยุคาปินิยาจินใจสุตวจนังชนะกายมาชิสันติโสมุวินาชิตวมุนิโตตันเตสัพพเตชมังคลานิสัจจังวิหายมันติสัจจักวาทเกตุงวาทาพิโรปิตามนังเตียนปุตังปัญญาปฏิปชติโตชิตวมุนิโตตันเตสัพพเตชมังคลานิ นันโทปนันทพุชคามิพุทธังเมติปุเตนะเทนะพุชเคนะธรรมปยันโตอิทุปเตสวิธินาชิตวมุนิโตตันเตสัพพเตชมังคลานิ ทุขาติติปุชเคนะสุตาตัทังพัมมังวิสุทธิชุติมิติปกาพิธานังญาณังคเทนวิธินาเชวมุนิโตตันเตสัพพเตชมังคลานิเอตาเปพุทธชมังคลาตคาทายโยวัจโนทินาเทสันติปทันติตวัฏเนกวิวิธานิสุบัตวานิโมคัสสุขานินะเหมือนในโรสปัญโย ภาการุณิโกนะโทอิสัพอิตายสัพพวตินังปุเรตวะปารมิสัพพะปโตสัมโมเนมตมะเอเตสัจวัเจนะโหตุเตชะมังคลังเชนโตโพธิยามุเรสักยานันทิวัตโนเอวังวิจวังเชโยโหหิเชยสุยมังคะเรอปตาชิปรังเคสิเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาวพุทธนา อาคาปโตปโมรติสุรคตาสุมังคลังสุภาปตาสุจิตังสุขโนสมุตโตจิตังพามจาริสุปตาคินังกายกัมมังวาจักกัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินังปทักขินังนิกตวานรพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสราโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสราโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันสัพพเทวตาสัพพธรรมาสัพพสังฆานุภาเวนัสราโสติภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงไตหิงตาธรรมทานีนพนตุปุชิตาโสติงกโรเตถวิหารมันเทเทราจมัชชานกาจปิกวสรามิกาทานัปติอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจอิสราสัพพุทธภูตาสุยราภวันตุเตชะราภุชาเยปินันสัมภวยสัสเสนะชาดาโรปาติการิเยนิกันธรรมรามติจเตสเปปุตุขสักกรนตุสังขยังทันจุลังธรรมโมธรรมตระจปุกราสังโฆโหตุสมาโคอัตตายะจิจายจะอัมเหระคตุสัทธมโมสเพมิธรรมจาริโนวุติสปาปุเนยมธรรมเมริยปเวทิเสปสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทานังปเวชันโตกาเตเทบวสโตวุติภาวยสัตตังสวิทังเนตุเมทเนมาตาปิตาอาตาลจังนิจังรักขันติปุตตังเอวันตเมราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาวิยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุตุสเปปิปานิโนเอตาจะอเมสัมปตังปุญญสัมปตังสพเพเทวนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังสันตุสายสิงนารักขตุสัพพทาวาวรามิตาหุตุขันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรัง สเพพุทธปรปตาปเจกนันเจียงพระทันตนันเจเตชนะรักขังมันทามิสัพพสุสเพพุทธปรปตาปเจกนันเจียงพระทันตนันเจเตชนะรักขังมันทามิสัพพสุสเพพุทธปรปตาปเจกนันเจียงพระทันตนันเจเตชนะรักขังมันทามิสัพพสุสเพพุทธปรปตาปเจกนันเจียงพระทันตนันเจเตชนะรักขังมันทามิสัพพสุสเพพุทธปรปตาปเจกนันเจียงพระทันตนันเจเตชนะรักขังมันทามิสัพพสุสเพพุทธปรปตาปเจกนันเจียงพระทันตนันเจตชนะรักขังมันทามิสัพพสุสเพพุทธปรปตาปเจกนันเจียงพระ หันตนันเจเตชนะรักขังมันทามิสัพพสุสเพพุทธปรปตาปเจกนันเจียงพระทันตนันเจเตชนะรักขังมันทามิสัพพสุสเพพุทธปรปตาปเจกนันเจ ปเจกนันเจียงพระหันตนันเจเตชนะรักขังมันทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว และวัตถุมงคลของพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญ ยอดเศรษฐีเหรียญ ไหว้ครูหกแปด ตลอดจนถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ